สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้เพจะมาเปิดนะครับผมตัว Gyroscope กับเกม PUBG Mobile นะครับ กับรุ่น Infinix Note 30 5G Dimensity 6080 นะ นี่ครับ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะง่ายๆครับผม CPU ตัว Dimensity 6080 หน้าจอเป็นหน้าจอที่แบบสวยงามมากครับบอกเลย เป็นหน้าจอ IPS ที่เล่นเกมแล้วก็ smooth มากเลย เปิดเป็นสูงสุดคือ HD นะครับผมกับรุ่นนี้ที่รองรับได้นะ เดี๋ยวพี่ขอเปิด gyroscope เลยนะครับ นี่ ความไวครับ พี่ก็ตั้งค่าเป็น default เดิมแล้วกันครับ นี่เอาบวกนิดหน่อยแล้วกัน นี่บวกให้ จริงๆเราสามารถบวกเพิ่มได้นะผมว่าจะเอาแบบไหนแต่ พี่ก็บวกประมาณนี้แหละ เห็นไหมครับว่าในความ smooth นะครับ มันก็ถือว่าเล่นได้นะ นี่ก็พอใช้งานได้นะครับผมกับรุ่นนี้ อันนี้ gyroscope นะครับ นี่ พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับ นี่ครับ ก็หมุนได้ครับ อันนี้ gyroscope นะ นี่ครับ แต่ถ้าขับรถก็ gyroscope ก็ไม่ได้ทำงานนะครับ แต่ถ้าเราออกมา นี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ให้ดูใกล้ๆช้าๆ นี่ครับ ถือว่าก็โอเคนะครับ นี่ ให้ดู gyroscope นะครับ นี่ครับ โอ้ ถือว่ามันใช้งานได้นะ มันก็ พอใช้งานได้ดีนะครับผม นี่ครับ ให้เพื่อนๆหลายคนตัดสินใจดูว่า gyroscope เป็นไงบ้างครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ดูกราฟิกครับ กราฟิกคือดีจริงครับกับรุ่นนี้ ความร้อนถือว่าจัดการดี พี่เล่นไปประมาณสัก 15 นาทีไปแล้วครับ แบตก็ลดไปประมาณสัก 5% ถือว่าแบตก็ดีนะครับผม แล้วก็จัดการความร้อนถือว่าลดลงไปประมาณเท่านี้นะครับผม นี่ 2-3 องศาครับ แบตเพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้เราก็หานะครับผม ผมรู้สึกว่า gyroscope ตัวนี้คือโอเคมากเลย นะครับเวลาเราตั้งเป้าอย่างเงี้ยเราสามารถขยับตัว gyroscope มันได้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับมันก็นิ่งดีนะ เอาตรงมันก็ใช้งานได้สบายๆแหละ มันก็ปรับปรุงแต่ก่อน Infinix Gyroscope ก็ถือว่าปรับปรุงแต่รุ่นนี้ปรับปรุงดีขึ้นน่ะชอบมาก เฮ้ยมันดีนะเอาตรงใช้ไปใช้มามันก็ชินแล้วมันก็รู้สึกดีอ่ะ นี่ครับก็ประมาณนี้เลย อ๋อ ตอนนี้ศัตรูเราก็ ยังไม่ออกมานะครับเดินหากันอยู่ครับตอนนี้ เราเข้าวงดีกว่าครับตอนนี้วงมันจะปิดแล้ว นี่ครับประมาณนี้นะครับผม gyroscope เล่นให้ดูเลยการเปิด gyroscope ใน PUBG Mobile ความร้อนมันจัดการดีอ่ะรุ่นเนี้ย นี่ครับ ตอนนี้วงก็แคบลงแล้วครับ เฮ้ย ผมชอบอ่ะ มัน gyroscope มันโอเคมากเลยอ่ะ ครับก็จะประมาณนี้ ผมทดสอบให้ดูเป็นหลักครับ ผมอ่านเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะ ก็นี่ครับ ประมาณนี้เลย เก็บปืนแล้ววิ่ง นี่ครับผมสำหรับ gyroscope ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับตัว Infinix Note 30 5G ก็ถือว่าตัว gyroscope ก็ถือว่าทำงานได้โอเคนะสำหรับผม การทัชการกดถือว่าโอเคครับ แรม 8 GB เล่นเกมตัว PUBG Mobile เหลือๆครับกับรุ่นนี้บอกเลย เห็นไหมครับว่าการบังคับมันดู smooth แล้วมันบังคับง่าย ถือว่าใช้งานได้โอเคนะกับรุ่นนี้ เปิดได้นะครับ เปิดได้จริงนะผม gyroscope กับรุ่นนี้ ตัว Infinix Note 30 5G นะ ตอนนี้ศัตรูของเราก็ยังไม่ออกมาเลย เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว เราพร้อมที่จะไปแล้วครับผม นี่ เรา
Head toward this point.
เฮ้ยมีคนมา มีคนมา เราหากันนะ ตอนนี้เราไม่เจอใครเลยครับ มีคนยิงเราแต่ผมหาไม่เจอครับตอนนี้ ส่วนมากเขาก็พอเลทเกมแล้วเขาก็ไปหาชุดพรางตัวมาครับ อีกคนนึงครับตอนนี้ ถือว่าตัว Gyroscope นะครับผมกับตัว PUBG Mobile ถือว่าสบายๆครับ บอกเลย นี่ครับ มันจะเป็นแบบ มันก็เล็งเป้าดีนะ สมมุติเราเล็งเป้าเห็นไหมมันก็ได้ครับผมสบายๆเลยแหละ ถ้าเอามาเล็งเป้าแบบเนี้ย ผมก็ฆ่าได้5คนเองครับ เดินหานี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่จบเกมครับผม ผมว่า Gyroscope มันก็นิ่งดีนะ กับตัวนี้ถือว่า ดีครับ บอกเลย Gyroscope ถือว่าทำงานได้ดีเลยครับผมสำหรับเจ้าตัว Infinix Note 30 5G นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ